สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับก็กลับมาพบกันแล้วเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับสูตรนี้รอบที่แล้วนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ เริ่มมางวดเว้นงวดแล้วนะครับเนาะปกติจะเป็นสูตรดับนะครับงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สูตรนี้เข้ามา2งวดติดๆแล้วนะครับนำไปตัดเข้า2ตัวรอบที่แล้ว0330รอบนี้7887นะครับมาดูกันในสูตรนี้แล้วกันนะทั้งหมดนี้ว่าจะได้ในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับยังไงก็ฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งไว้ด้วยนะครับ TikTok นี่เลยนะครับ นะครับ คนดวงเฮงครับผมนะครับถ้าค้นหาไม่เจอก็นะครับพิมพ์คำว่าชัยดวงเฮงนะครับ พิมพ์คำว่าชัยดวงเฮ นี่พิมพ์คำว่าชัยดวงเฮนะครับเข้าไปค้นหาในช่องทาง TikTok เนาะวันนี้มีเรานะครับวันนี้มีเราพัฒนาด้วยนะครับแล้วก็นะครับอีกชื่อหนึ่งก็นะครับ คนดวงเฮงครับผม ไปกดติดตามไปด้วยนะเพราะว่าผมก็จะไปไลฟ์ที่นั่นจริงๆจังๆนะครับยังไงก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งไว้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยชัยดวงเฮนะครับแล้วก็คนดวงเฮงครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องทาง TikTok นะครับมาดูในสูตรแต่ละสูตรกันนะครับก็นะครับมาดูในสูตรแรกเลยเนาะก็จะเป็นในสูตร499นะครับ สูตร499 499นะครับในงวดนี้ก็จะมีนะครับในที่ใน7 7 8 3ไม่ให้ย้อนหลังหรือว่าให้ตั้งงวดที่แล้ว7 8 7 7 3 3 7 3 7นะครับสำหรับหลักร้อยเป็น7ก็ได้หลักร้อย7นะครับแล้วก็หลักร้อย5นะครับก็จะเป็นที่ใน5 5 8 3โอ้เลขรถในตัวนี้ตรงๆเลยนะครับเนี่ยเลขรถผมอะ เนาะเลขรอคอย5883นี่นะครับรอคอยบอกให้เคลียร์นะครับ587 533แล้วก็537นะครับสลับในหลักร้อยเป็น5นะครับเนาะใครชอบสูตรนี้ก็นำไปจับแล้วกันนะครับแต่ อ๋อในงวดที่แล้วเข่าตัวนี้โอ้ถือวันว่าเข่าโยเนาะพี่กลับหัวนะไม่งั้นก็เข้า3ตัวแล้วนะครับก็แสดงว่างวดที่แล้วเนี่ย0499แล้วก็19ปีเนี่ยเข้าเนาะลืมดูผมก็ดูแต่87นะฮะ นี่นะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับสูตร499เนาะมันก็สูตร499เนี่ยมันก็ถือว่าหลังๆเนี่ย หลังๆเนี่ยหลัก10มักจะมาเป็นตัวเด่นนะครับ5หลัก10 6 0หลัก10หลักหน่วยเนาะหลัก10หลักหน่วยมักจะมาเป็นตัวเด่นนะครับรอบก่อนก็นะครับ3กับ6เนาะ3กับ6ก็มา3นะครับ หลัก10 3กับ6 7 3 6เนาะ7 3 6 1อ่ะก็มาในตัวเด่นนะครับ รอบก่อนก็มาอยู่นะครับเนาะ6 2เนาะรอบล่าสุดอ่ะนี่ครับก็แสดงว่ารอบล่าสุดเนี่ยติดเด่น8เด่น3แล้วก็7 8 3 7นะครับงวดนี้เด่นๆเนาะถ้าคัดเอาจากสูตรนี้นะครับ8 3 7ต้องติดมาสักตัวแน่นอนนะครับเนาะเอาตามสูตรนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับสูตร19 ปีนะก็มา2งวดติดๆแล้วนะครับ2หรือ3งวด9 5 4 3 2งวดติดๆนะครับแล้วก็รอบล่าสุดนะฮะได้ตัวนี้นะครับสูตร19 ปีนะครับหลักร้อยชนกันเนาะหลักร้อยชนกันในที่ใน0นะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 1 3 0 1 4 0 6 3 0 6 4นะง่ายดีนะครับในงวดนี้ไม่เยอะนะครับหลักร้อยชน0หลัก10ชน1นะครับร้อย ร้อย 0 10 1ที่มันชนกันนะมันก็เลยได้ชุดประมาณนี้ถ้าชุดเต็มๆนี่ก็ได้เยอะอยู่นะครับชุดเต็มๆเนาะ ชุดเต็มๆถ้าได้ชุดเต็มๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับ2 4 6 8 10 12 12ชุดนะถ้าได้ชุดเต็มๆของสูตรนี้ รายละเอียดสูตร19 ปีนะครับรอบที่แล้วเข้า2ตัว2ตัว2งวดติดก่อนหน้านี้ ก็ไม่มีตัวเด่นงวดก่อน0น่าจะเป็นช่วงที่สูตรมันเข้าเนาะช่วงนี้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างรอบนี้นะครับจะเข้าไหมหรือจะไม่มีเลยก็เป็นได้นะครับทั้ง2สูตรเนี่ยชนกันในที่ใน3มี3ทั้ง2สูตรเลยงวดนี้จะเด่น3หรือเปล่านะฮะใครชอบก็นำไปรุ่นไปวิ่งแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรอะไรดีนะนะครับสูตรนี้ก็นะครับ ก็มีเข้าอยู่นะครับสูตรนี้หลังๆนี้นะครับรอบที่แล้วสูตรนี้นี่ก็ให้ไปในที่ใน1เนาะ มันชนกันเนาะนะครับก็เลยได้4ชุดนะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับไม่ชนกันนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ใน6 6 0 6 1 6 2 6 3นะครับแล้วก็นะครับ8 0 81 82 83เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน00 01 02 03นะครับสูตรนี้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับขอให้มาขอให้ออกขอให้มีแล้วกันเนาะใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับเนาะต่อไปเป็นสูตรที่เข้าบนล่างเลยนะครับในงวดที่แล้วนะครับ เริ่มจะมาเป็นสูตรเลขเด่นแล้วนะครับแต่ก่อนมันก็เป็นสูตรเข้านั่นแหละแต่หลังๆนี้มันหลุดนะครับเนาะแต่สักพักเนี่ย มันเพิ่งเข้าเนี่ยมันก็เข้าอยู่ ในงวดก่อนหน้านี้นะครับในงวดก่อนหน้านี้ มีนา เนี่ยมันหลุดหลายงวดมากเลยนะครับมันเพิ่งมาเข้าเนี่ยในงวดของในวันที่นะครับวันที่16เนี่ย ไปเข้า95นะครับไปเข้าบนนะทีแรกก็เป็นสูตรบนนั่นแหละนะครับสูตรนี้ เริ่มมาเข้าแล้วนะครับ วันที่1นี่วันที่1นี่หลุดนะครับไม่มาไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ3039นะครับ แล้วก็มางวดถัดมานี่ ก็มาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ล่าสุดจะหลุดหรือจะเข้าอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับที่จะได้สูตรนี้ก็จะเป็นที่ใน28 28 2 27นะครับแล้วก็29นะครับ38 37นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน39แล้วก็จะเป็นในที่ใน18 17 19นะครับอ่ะใครชอบเลขไหนก็นำไปจับแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรดับนะครับเลขดับนะดับล่างก็ถือว่าเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับทั้งดับ10แล้วก็ดับหน่วย นะครับรอบนี้ดับ10นะฮะ ดับหน่วยดับ10ก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 8 5 4 3นะครับหลัก10หลักหน่วยเป็น3 2 8 2 5นะครับสำหรับในหลักหน่วยนะครับทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะก็ถือว่า2งวดล่าสุดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ78อ่ะเนี่ยก็ถือว่าผ่านนะครับ งวดก่อนอ่ะออก79นะก็ถือว่าไม่มีนะก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับใน2งวดติดๆที่ผ่านมานะครับ3งวดหรือเปล่า2งวดติดนะครับ งวดนั้นก็หลุดอยู่นะครับ3ก็ไม่หลุดมา2งวดแล้วนะครับสูตรเลขดับก็ลองนำไปพิจารณากัน แต่สูตรนี้เนี่ยนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วก็น่าสนใจเนาะแต่ไม่มานะครับเนาะ ล่างเดินดีนะครับ99เนาะ ชื่อสูตรนะฮะ อ่ะลองดูแล้วกัน2122นะครับ23 24 31 32 33แล้วก็34นะครับ41 42 43แล้วก็44นะครับ สูตรนี้ล่าสุดที่เข้าไปก็คืองวดของวันที่ไหนเนาะนะครับเนาะ ล่าสุดที่เข้าไป แต่ถ้าได้เข้านี่เข้าบ่อยนะครับสูตรนี้นี่ ล่าสุดเข้าไปในรอบที่มันออก3 4ล่างนะครับ3 4 4 3ล่างเนาะก็แสดงว่าหลุดมา2งวดติดแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่วันที่1ก็เข้าอยู่นะครับ97นะก็แสดงว่างวดที่แล้วหลุด นี่ถ้าหลุดแสดงว่าในงวดถัดไปก็น่าจะมีโอกาสเข้านะครับงวดถัดมาก็ขอให้มีอยู่ในนี้แล้วกันนะครับเนาะใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับต่อไปหรือไม่ได้ในสูตรลับนะครับ สูตรลับก็มาตัวเด่นอยู่เด้อนะครับเนาะ6 7 5 7 7 7 6 1 5 1 7 1สูตรลับนะครับ รอบที่แล้วนี่ก็มี7อยู่เนาะ79เนาะออกมา78นะครับ อันนี้96เนาะออกมา79เนาะก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับสูตรนี้ ทั้งหมดทุกสูตรนี้นะครับก็ลองนำแคปหน้าจอกันไปนะครับไปพิจารณากันดูเนาะสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหากวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรในคลิปนี้ถ้าถามผมนี่ผมชอบในสูตรไหนนะครับผมคิดว่าสูตรนี้เนาะ น่าจะมานะครับเนาะ ถ้าชอบนี่นะครับเอาเป็นเลขที่เป็นเลขฝันนะครับเนาะ2 4นี่4 3นี่นะครับ เลขที่ผมฝันเนาะเลขพศหลวงปู่2 4 3 6 2 5 1 9เนาะแต่มันไปออก2 6ตรงนี้เนาะแต่มันก็เยอะไปนะครับเนาะ ก็มีอยู่ในนี้นะครับ ที่มันยังไม่ออกก็จะเป็นในที่ใน2 4นะครับ2 4 4 3แต่4 3ก็ออกไปแล้วเนาะ2112หรือเปล่าเลขออกยากนะ2112อ่ะนี่แหละนะครับเนาะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ2332อ่ะเอิงขีดทั้งหลายนะครับ2332ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเออนี่ง่ายนะครับสูตรนี้นี่เนาะ เนี่ยเผื่อมันเข้าอีก19ปีก็น่าสนใจก็เป็น4664นะครับเนาะอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้โชคดีเฮงๆปังเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ2 6 7 8 7 8สูตรนี้ แล้วก็6 2นะแสดงว่าสูตรเก่าๆเข้าหลายสูตรอยู่นะครับในงวดที่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้เดินดีอีกแล้วกันนะครับแล้วยังไงก็ฝากช่องทางTikTok ไว้ด้วยนะครับเนาะใช้ดวงเฮนะครับพิมพ์เข้าไปใช้ดวงเฮถ้าคนไม่เจอนะหรือคนดวงเฮงครับผมนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ